สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่นุ่มนิ่มจะออกไปทำงานค่ะ นุ่มนิ่มก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ เป็นซีครีมนะคะ เป็นครีมที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่นุ่มนิ่มได้ใช้มาในช่วงนี้ค่ะ ก็เป็นกระปุกแรกที่แบบปลื้มมากๆตั้งแต่ที่ใช้เลย ก็ซีครีมตัวนี้นะคะใช้ง่ายๆค่ะ ก็แค่ทาแต้ม5จุดบนใบหน้านะคะ แล้วก็แปะเบาๆ แล้วจะรู้สึกถึงความชุ่มชื่นได้เลยนะคะ ตั้งแต่ที่ใช้ครั้งแรกเลย ก็อยากจะบอกนะคะว่าซีครีมนี้ช่วยในเรื่องของทั้งเรื่องลดรอยของสิว ทั้งสิวกระต่างๆนะคะ และยังไม่พอค่ะ ยังช่วยในเรื่อง การยกกระชับให้ผิวหน้าแลดูอ่อนเยาว์นะคะทำให้หน้าดูไม่แก่ก่อนอายุ และยังช่วยในเรื่องของรูขุมขนนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าหย่อนคล้อยต่างๆ ก็ซีครีมยังช่วยได้ค่ะ ส่วนผสมของซีครีมนะคะ ตามใบกำกับก็ ไม่ว่าจะเป็น สารสกัดสีแดงจากสาหร่ายนะคะ และยังมีสารสกัดจากแมงกะพรุน และยัง มีสารสกัดจากรังไข่จากปลาแซลมอนอีกด้วย โห คิดดูดิ แค่ส่วนผสมนะ ก็หรูหราแล้วอะ นิ่มบอกตรงๆนะว่าน่าใช้จริงๆ นุ่มนิ่มถึงอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันดูอะค่ะ ซีครีม รูปลักษณ์มันก็จะเป็นอย่างนี้ เล็กๆน่ารักกระทัดรัดค่ะ แล้วบอกได้เลยนะว่า นี่ ปั๊มออกมาก็จะเป็นครีมนี้ นี่ค่ะ ใช้ง่ายๆค่ะ ใช้เป็นประจำนะคะ เช้าเย็นก่อนแต่งหน้า นี่ค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ ทักนุ่มนิ่มมา ทำไมหน้าแทบจะไม่เห็นรูขุมขนเลย แล้วแต่งหน้ายังกระชับแบบเครื่องสำอางเข้าหน้า แล้วหน้ายังดูแบบว่าเธอไปฉีดอะไรมาหรือเปล่า ทำไมหน้าดูยกกระชับขนาดนี้ เปล่าเลย แค่ตัวเนี้ย นี่แหละก่อนที่จะออกไปทำงาน ขอเฉลยก่อนละกัน เพราะว่าใช้ซีครีมค่ะ ลองซื้อมาใช้กันนะ บอกแล้วนะ อย่าหาว่าไม่บอก บ๊ายบาย